สวัสดีครับ พบกับผมน้ำมนต์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่คอลัมน์รถนักเลงนะครับในนิตยสารนักเลงรถครับ และรถนักเลงคันนี้ก็คือเป็นรถที่สาวก Honda น่าจะชื่นชอบกัน นั่นก็คือตัว Honda Civic Type R นะครับ ตัวโฉม FD2 หรือเป็น Type R รุ่นเดียวของทาง Honda ที่เป็นสปอร์ตซีดาน4ประตูนะครับในกลุ่มของ Type R ซึ่ง Type R ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เป็นแบบสีขาว Type R แล้วก็จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมจากตัว Type R เดิมนะครับด้วยชุดแต่งที่เพิ่มมากขึ้นก็คือเป็นตัวกระจังหน้านะครับพร้อมโลโก้แดงของตัว Mugen นะครับแล้วก็มีลิ้นหน้านะครับ <coughs> ลิ้นหน้าเป็นลิ้นหน้า Mugen จุดต่างของตัว FD2 FD1 หรือก็คือโฉมที่เป็น Civic บ้านเราโฉม FD นะครับมันก็จะดูคล้ายๆกัน แต่ดูจริง ๆ แล้วมันจะมีรายละเอียดที่ถือว่าก็แตกต่างกันเยอะพอสมควรนะครับในโฉมของตัวที่เป็น Type R แล้วก็โฉมที่เป็นของตัว Civic ธรรมดา <coughs> นะครับหลักๆก็จะเป็นตัวชุด part นะครับแล้วก็จะเป็นชุดที่เป็นอย่างชุดไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบโคมดำบ้านเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งโคมใส จุดต่างอีกจุดก็จะเป็น โป่งหน้า ซึ่งโป่งหน้าของตัว Type R เนี่ยโป่งมันจะใหญ่มากกว่าตัวโป่งที่เป็น FD บ้านเรานะครับ ซึ่งมันก็รองรับล้อที่มีขนาดใหญ่คือขนาด 18 นิ้วให้มาจากตัวโรงงานนะ เพราะว่า FD บ้านเราก็จะเป็นล้อขอบ 15 16 17 นะครับ ก็คือจะรับขึ้นมา แล้วก็จะมีตัวของตัวฝากระโปรงนะครับ ชิ้นของฝากระโปรง น้ำหนักฝากระโปรง แล้วก็ตัวแผ่น ตัวนี้ใต้ท้องรถก็จะมีตัวแผ่นที่เป็นกันแข็งเครื่องให้ด้วยมาจากโรงงาน แล้วก็ตีปิดค่อนข้างราบเรียบเพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของหลักแอโรไดนามิกในการลมผ่านตัวรถทำให้ตัวรถลู่ลมมากขึ้นนะครับ ส่วนกระจกนี่ก็จะเห็นได้ชัดเจนก็คือ ตัวนี้จะเป็นกระจกที่เป็นกระจกเขียวนะครับ ซึ่งเป็นกระจกที่เป็นตัวแต่งมาจากตัวญี่ปุ่นที่เป็นโฉม Type R กระจกเขียว แล้วก็กระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าตัวกระจกข้างที่เป็น FD บ้านเราด้วย แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ก็จะมีเป็นเลนส์ตัดแสงเพิ่มขึ้นมาของตัว Mugen นะครับ แล้วก็ชุด part หลักๆ ก็จะเป็นชุด part ที่มีเป็น aero part ของตัวโฉม Type R แล้วก็หางหลังที่เป็นหางหลังสปอยเลอร์แบบทรงสูงนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเพื่อทำให้ดูแล้วมันเป็นสปอร์ตซีดานรับกับสมรรถนะตัวรถที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยการใช้ชุดท่อที่เป็นชุดท่อของ Mugen ทั้งเส้นนะครับ หลักๆ ภายนอกก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็จะมีล้อนะครับ ล้อตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยที่บอก Type R จะเป็นล้อ ขอบ 18 เท่ากันนะครับ แต่ออฟเซ็ตของมันนะจะอยู่ที่ออฟบวก 60 เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นออฟที่หุบนะครับ แล้วก็จะเป็นออฟขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าเอาล้อ Type R มาใส่ FD บ้านเราเนี่ยมันจะจมลึกเข้าไปเลย เพราะว่าโป่งที่มันไม่เท่ากันนั่นเองครับ โดยล้อตัวนี้จะเป็นล้อเลนะครับ ซึ่งอยู่ในตัวรุ่นที่เป็น RE 30นะครับ แล้วก็ขับ Sport 2 ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Limited นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่น้ำหนักมันจะเบากว่า RE 30 ปกตินะครับ แล้วก็มี ขนาดที่ 7 นิ้วครึ่งนะครับ ขอบ 18 แล้วก็ off เนี่ยอยู่ที่ประมาณบวก 48 นะครับ แล้วก็มี center cap ให้พร้อมสีเดียวกับตัวล้อเลย แล้วก็รัดด้วยตัวน็อตของเลครบชุดนะครับ ในส่วนของช่วงล่าง ช่วงล่างก็มีการปรับแต่ง แล้วก็มีการปรับเพื่อรองรับกับตัวสมรรถนะของตัวเครื่องยนต์ด้วย เพราะว่าเครื่องยนต์ตัวช่วงล่างก็จะเป็นช่วงล่างที่เป็น strut ของ Öhlins นะครับรุ่น DFV ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปแล้วก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างได้รับความนิยม ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของความหนึบแน่นรองรับกับสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ K20A นะครับซึ่งเป็นบล็อกที่ถือว่าเป็นฝาแดง แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ให้ความสมรรถนะแรงเร้าใจในรอบสูง ก็แรงม้าเดิมๆเนี่ยพุ่งขึ้นไปถึง 225 แรงม้าแรงเลยจากโรงงานนะครับ ซึ่งคันนี้ก็มีการปรับแต่งในเรื่องของเครื่องยนต์พอสมควรนิดหน่อยนะครับ ซึ่งก็มีการปรับจูนกล่องพวก Hondata จูน E20 by Get จูนนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งภายนอกรอบคันนิดๆหน่อยๆของตัวส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ช่วงพวกชุด head แล้วก็ชุดพวกฝาปิดน้ำมันเครื่องเหล็กวัดน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการปรับแต่งของเครื่องยนต์ ส่งกำลังผ่านตัวชุดเกียร์ที่เป็นเกียร์ ธรรมดาแบบ 6 speed นะครับ ซึ่งเกียร์ตัวนี้ก็ถือว่าให้อัตราเร่งดี เพราะว่ามันเกียร์แบบ close ratio นะครับ ซึ่งทำให้อัตราชิดสับกันได้มันขึ้นมากขึ้น แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของระบบคลัตช์ใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นคลัตช์ซิ่งเลยครับ เพราะว่าเป็นตัวของ ORC ก็จับดีดีดดี พอสมควรรองรับกับสมรรถนะเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดีครับ ในส่วนของภายในครับ ภายในตัวนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจน ซึ่งก็จะเป็นโทนดำแดงนะครับของตัวทาง Type R แล้วก็มีการบ่งบอกในเรื่องของเพจที่เป็น page number run number ของตัว Type R แผงหน้าปัดที่สูงที่แตกต่างจากตัว FD บ้านเรานะครับ ก็จะเป็นแผงหน้าปัดที่บ่งบอกการทำงานของตัวระบบ iVTEC ช่วง Tech เปิดโลกเปลี่ยนประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ชุดเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบหัวเกียร์ที่เป็นหัวเกียร์ถุงดำด้ายแดงนะครับ แล้วก็เบาะคู่หน้า เบาะคู่หน้าก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นของ Recaro นะครับ ตัว SR Impact Pro นะครับ ก็มีปักหน้าปักหลังครบชุดรัดกับตัวที่เป็นตัวรางของรางบายนะครับ ก็หลักๆก็จะคร่าวๆจะมีประมาณนี้ในเรื่องของสมรรถนะของตัว Civic Type R ซึ่งรายละเอียดตัวรถถ้าสนใจจริงๆ ก็ติดตามได้ในนิตยสารนักเลงรถนะครับ ในคอลัมน์รถนักเลงครับ ประจำฉบับเดือนของพฤษภาคม 64 นี้ครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ